มันี้วันที่19กรกฎาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่80ที่ข้าพเจ้านางสาวรัตภัสรีสิริโชคชัยขอถวายเสียงสุดสัทยายพาพสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอจริยบูชาแดกูบาจันท์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติอเลกได้มีสมาธิจดจ่อนีกระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิ ทที่1บทกับพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธประควาพุทธังปะควันตังพิวาเทมิสว่าขาโตัวปะควาตาธรมโมธรมมังนัมสามิสุป,ปิปันโนปะควตโสาวะกสังโคสังคัง,คงนัมามิ บทที่สองบทบูชาพระพยริพินาตอารหังสัมมาสัพพุทโธทสุจิรังปรินิพุโตคุเนหิธระมานทานิปาระมีหิจติสติยาวะชีวังอาหาังพุทธังธรรมังสังฆังสรนาคโตปูเชมิรตันาตนตยังธรรมังจารามิโสธินาบทที่บทที่สามบทสดชุมนงเทวดาสมันตาจาักกะวาเลสุอัตตาขัดฉันตุเทวดาสัทธมังมุนีราชะสุนันตุสักขะโมฆทงัง สักเเกามีจารุเปคิริสิการตเตเตจันตลิเขววิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตโรวนาคาหาเนเคหาวัตุมหิเคเตภูมิมาจยันตุเทวาชลาธละวิสเมยักขะขันทพันนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนางสาธโโบเมสุนันตุธรรมมาสวนกาโลยามทันตาธรรมมาสวนกาโลยมทันตาธรรมมาสวนกาโลยมัทันตาบทที่สี่ บทสวดปุผดกผะภาคานมการณะโมตสะภาควัตตอระตรัรตรสัมมาสัธรสะณะโมตสะภควัตตอวระตัวสัมมาสบับรสะณะโมตสะภาควัตตัวระตโตสัมมาสับรสะบทที่5บทสวดไตสรนานคมนณปาฐะพุทธังสรนานังคฉามิธัมมังสราังคฉามิ สังคังสรนังคฉามิทุติยมปีพุทธทาง mm สรน uh ังคฉามิทุต <suffering> ิยมปิธรรมมังสรนังคฉามิทุติยมปีสังคังสรนังคฉามิตติยมปีพุทธทางสระนังคฉามิตติยมปิธรรมมังสรนังคฉามิตติยมปีสังคังสรนังคฉามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคถาณที่เมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวรังเอตินาสัจจวัชเชนาสวดทมีหตุสปทาณที่เมสรนังอัญญธรรมโมเมสรนังวรังเอตินาสัจจวัชเชนัสวดทมีหตุสปา นักที่เมสระนังอันยังสองโคเมสรนังวรังเอเตนะสจาวชนะสวเห็นมีหัตัวสัปทาบทที่เจ็ดบทสวดรัตนะปะนามคถาพุทธังนัเมรัตนภูตสเรรจิตตังธรรมังนัเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังคังนัเมรัตนภูตสุสีลัทธิเตันะเมตรัตนาังรัตนตายววหังสัมมาสโมสริตะวัตถุวิเศษสะภูตัง อัญโยยานยุตตะคุณนะโยคะวาสป,ปะวัตตังอสมิตยามหิปิตเถวยะถาเตทันเทเอกังวินาตติตตะเรสมะสัมภเวนะโลกเกกัตทาจิจจเจเรนะจัปปาตูภูตังคัมภีรายานวาสิวยังอติทุตถสัทถังวิญโยหิปันทิตาชาติเนหิวิชัญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกัทธจุปะละพนียังเกสันจิตสุธุวิธิตังคุณนะกายตายนะนาเมหิเยวะชนะตายนะวิสุทธ สุวิสุตัมปิสมุปสตังมนาสิสุทธะปะสาทธา,ทานังปุญญัติการนามะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขปะปุจนะบุคขะสรานังคตานังปูชาระเหสุประมังอธิปูชเนยยางนิพานะสัจฉิกริยายุปะนิสัยถังสัมมาสก,กิสมะกิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัถฐกุสเลหุปะเสวะนียัง ปาณิหิตจักปิสรนังขมะนิยะเมวะตสมาหิตังติระตนังสรนังคะตัมหะรัตตินทิวังคณะเนสุนมัสมานาปูเชมาจากปิสสตังสุปัสสนาจิตตาตถานุปาจิปาริจริยาสทารตาจากปุญเยนาตัถสุก,กะเตนาสุขีภเวมุเตเชนาตัสะจากสถาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธรรมวินยัมหิประมาณภูโตกุตราภะพิสมโยนิยโตสุขภชังตัสโสปะนิสยะจะยายะอยัมปิโหตุวัตุตเยปริจิโตสุป,ปะสาธกาโรโยจักุมาโมหมลาประกัศโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสาปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนย,ยัง พุทธังวรันตังสิรสานะมามิโลกัสทะนาทัจะวินายะกัจจะตันตยาสาเตชยสิทธิโหตุสัพันตรายาจวินาเสมตุธรรมโมทโชโยวิยะตัสสะสตถุทัเสสิโลกัสวิสุทธิมะคังนิยานิโกธรรมะทะรสัะถารีสตาวะโหสันติกรโสุจินโนธรรมังวรันตังสิรสานะมามิโมหะปทาลังอุปสรรตัฏทางตันตยาสาเตชยสิทธิโหตุสัพันตรายาจวินาเสมตุ ธรรมะสัทธรรมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวขาตธรรมเมาทิตังกรติสังขังวรันตังสิระสนะมามิพุทธานุพุทธังสมาสีรติทิ่งตันเตยสะเตชยสิทธิโหัตุสัพันตรายจามวินาเสมนตุบทิ้าบทสวนนโมกาอตกาคาถา นโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมเหสิโนนโมอุตมะธรรมัสสะสวะขาตเสวะเตนนทะนโมมหาสังคัสสะปิวิสุทธะสีลัติทิโนนโมโอมาตายารัตสะรัตนนตัสสะสัทุกันนโมโอมากาติตัสะตัสะโอทุตยัสปินโมการะปภาเวนะวิคัชันตุอุปัทวานโมการานุภาเวนะสวัตถิโคตุสปทานโมการัตสะเตเชนะวิธิมหิโคมิเชตวา